รอติดตามชมรมเราเร็วๆนี้ ร่วมจอยด้วยกันเน้อเจ้า นั่นไง เด็กจุฬา บอกมาแล้ว เออกดนี่กัน เจอกัน ปะกันเจ้า เด็กในชมรม ปะกันเจ้าน้องๆ ปะกันเจ้า ฮิวเจ้าหงชอบฮิวเด้
เก้าสี่ศูนย์สี่ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์สี่ เก้าสี่ศูนย์สี่ขอบคุณค่ะ ไปแล้วเก้าสี่ศูนย์สี่ ไลแมน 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 เก้าสี่ศูนย์สี่ ใส่ชุดงามๆเน้อ น้องเน้อ เก้าสี่ศูนย์สี่ สิบสามแล้ว มาดามไปไหนแล้วมาดาม หึ คอมเมนต์ค้างหรือเปล่า เอา เอฟ ซี มาหมดเลย เจ้าหงจะเอา เอฟ ซี มาดิ
เจ้าแอแปสีเมืองรุ่งเรืองโกสายนครเวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ ทินกีเก่าเล่าตำนานสืบเชื้อวงวานลูกหลานเวียงใจ ไว้สาพญาแสนชัยคนโกใสน้ำใจงดงาม แม่เอ๋ยเมืองสาวงาม ลือนามตำนานพระลอเดินไปพอทัพพานางคอยเดินแวะมาแพะเมืองดี วัดวามีพระบาทเลิศลอยไม้สักเขามีบ่อน้อยกลางดงดอยน้ำตกเย็นใส แม่โยมไหลเลาะไปเย็นตั้งใจ เอานี่นอ ลุงสะดอมองปีใหม่ หดน้ำดำหัวแม่พ่อมะลิกองคอฟ้อนรำกันไป สุขแสนเหลือแคว้นแดนใด จ้อยซอใหญ่ฟ้อนเงินฟ้อนแอน กึดถึงตกทุกแสนอ่อนแขนแอนฟ้อนไป งามซึ้งใจ สิ้นแลสิ้นการเจิญเตาะมาเอวมาแว คนเมืองแปน่าชื่นตาบานขอ ท่านสุขสำราญพี่น้องวงวานเจิญ
ขอเจิญตันมาแอ่ว